ป้าพี่น้อง
อยู่ปลาปลาเนี่ย
เข้าไปซื้อมัน
ปลากระ พูนแรงผู้คอยเมื่อนะ
เออมาแรงกัน
สิมานบ่มานกับมาดูกันได้อพี่น้อง เนื้อปลาเค็งเลยพี่น้องกับเนื้อมิน
อืม
เนี่ย เด็ดเด็ดเด็ด ไปก่อนนะ ปนพญาเค็งเข้าไปก่อน
บูไปเลยนะเหยียบไปเลย เอา
โต๊ะข้างหน้าด้วยพี่น้อง โต๊ะก็ยังขัดคอนเทนต์ ป้าพี่น้อง
อยู่ปลาปลาได้เลยปลาเออเออ
ป้าบ่ไกลแล้วว่ามันสร้างเครื่องสีเครื่องได้สดินไปซื้อก่อนเฮ้ยกันไป
เครื่องสามเครื่องเหมือนดังดัง
มองสามอันนี้ มองสามอันนี้นะมองสี่ครึ่ง
มั่งสามอ่ะเนี่ย
สามแหละซุ่มน้อย
เออ
ตัวใหญ่สี่เครื่อง
อืมปลาปาก เบิ่งเบอร์มันเจ้าของหาน
ให้บ่ไก่ซื้อมาให้บนสินก็มี
ไว้ มันสิมีบ่บ่กะ
มีอยู่หันเบียน
อ่า
แม่ผักซื้อน้ำลายเลยแม่
เข้าไปซื้อมัน
ปลากระ พูนแรงผู้คอยเมื่อนะ
เออมาแรงก็ได้
เอาอันนั้นมาส่งเอาปลาไข่มาส่ง
เออเบิดแรงพอแล้ว
เออหายแล้วซื้อหายเบี้ย
กลับออกมานอนพี่
พี่น้องเนี่ยตั้งแต่เกือบเต็มเดี๋ยวสิผักซื้อน้ำเพิ่นก่อน
ล่างก็ได้ปะไก
สบายดีพี่น้อง วันนี้เฮากับยูนาคือเก่าด้วยพี่น้อง พอดีบอกไกลแล้วได้ม่วงพี่น้องผักซื้อน้ำเหล้าแล้ว ม่วงนะแล้วสวาใส่ม่วงซับคือสี่ครึ่งแล้วได้เกือบเต็มของแล้วนะแล้วก็เลยเอาหายพี่น้อง ไอ้ปลาพระราชทาน <laughs> ปลาพระราชทาน เดี๋ยวผักซื้อน้ำเหล้าแล้วได้กัสิมา ใส่หม่องให้พี่น้องเบิ่งได้เสือสู้สีบก็มีละ มีสักวันจะเกือบเกือบเป็นนัวทุกคน ปิ้งปลาทราเกลือ ปลาป่าได้ไหมเนาะแม่เนาะ
เอาเรื่อง เอาเรื่องหัวเนาะ โอเคก็ได้
ปิ้งปลาปิ้งปลาได้ทุกคน ปิ้งปลา ปิ้งปลา
นี่ยังเอาไว้อยู่เนาะ
ไอ้กินหมดเนาะ
ปิ้งปลาปาก
อื่นเขาสิมานอนหน้ามื้ออื่น
ปลาเฮาปิ้งแต่ตัวใหญ่แหละพอดีเลยสองหีบเลยทุกคนหกโต ปลาปากบ้านทุกคนเอิ้นปลาอย่างนี้ ปลาปากปลาปาก โรยเกลือก่อน
อืม
มีเรื่องกำลังคั่วปลาอยู่ทุกคนไปเช็ดปลาแห้ง สิเฮ็ดปลาแห้งบ่แม่ ปิ้งปลาปิ้งปลาพี่น้อง ปลาปากบ่เป็นเด้อพี่น้อง ปลาปากบ่เป็นกำลังเผาปิ้งปลาทุกคนเผาไหม้ปลามันได้บ่เนี่ย ปลากับปลาปากบ่เป็น แน่มันแห้งรีว่ะ ฮะ พี่น้อง มันมันเปียทานใส่เรื่อย ถ้าบ่ก็พอแน่เด้อ
มีกล่องใหม่
เบิ่งกล่องไม้
คนยังสิยั่งอยู่อ่ะ
ปลามันจุด
ปลากำลังขัด
กบ
มาทุกคนสุกแล้วใกล้สิสุกแล้วสิสุกแล้วพี่น้อง ของตอนนี้เปียงปลาเฮาก็สุกเป็นที่เหียบหอยเลยทุกคน เนี่ยบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นาโอ้ เด้เปียงปลาเฮา พี่น้องตอนนี้ปลาเฮาก็สุกเป็นที่เหียบหอยเลยทุกคน แต่แซ่บอยู่บ่พี่น้อง เรื่องไอหอยนะ สิซีมกันได้อพี่น้องซีมตัวหนึ่งเนาะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งเบิ้ง มันแห้งเลยว่ะขนาดว่าถ้าได้กินข้าวมายังมันแหละนะ เอาคืนน้ำมันทุกคน อืมทุกคน อืม อืม จับไหมอ่า
ปลาลม เขาเลี้ยงให้พี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวเลยเด้อ
โอ้ปะปานค่ะควายน้ำขจัดอยู่เทียงนะพี่น้อง แต่กะสิพากันยางเขาหน้าอุ้ยหนูห้ามห้าม ห้ามเพนหนูอยู่นี่ เอาทุกคนฮะสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ฝากติดตามนะไหม
ฝากติดตามด้วยพี่น้องปะปานสองสี่
ปะปานสองสี่ทุกคนในบรรยากาศนะเขาเขาจะเที่ยวนี่กะ ยังว่าเราพบเกี่ยวทุกคน ปะปานแบกตุ่มกบ ฮะจะไปไปทางนั้น ไปทางในทางขวา โอ้ยทุกคนลมแห้งๆ เจ้าว่าพายุสิเขามาอีกแล้วจ้ะเนี่ย มากพี่ ทุกคนนะ บรรยากาศยามนี้คำไว้ๆนะพี่น้อง คำไว้แต่นานแจ้ง ซื้อน้ำแข็งมาให้ ไฟดอน นี่ทุกคนสเก็ตภาพบรรยากาศ ปานกำลังยางมากพี่น้อง ฝากติดตามสองคนนี้ด้วยพี่น้องว่าปานสองสี่ สองสี่ห้ามคุณปู่ฮะ กับปู่พี่น้อง
กับปูยักษ์ใหญ่
อะไรเดี๋ยวพามาครับไม่ยากกัน ข้ามห้องได้ทุกคน ข้ามห้องข้ามไป อึบ เฮ้ย คุณปลาบ่วะ โอ้ย ผ้า ผ้าเพชรหลมนะ มันมีแต่เนี่ยเบาๆได้ผ่าห่ม ผ่าห่มกับอันนะ หามาวัดเกิดพี่ มันมีแต่เนี่ยเบาๆพี่น้องตุ่มตุ่มก็เบาๆ ข้ามไปอู้กับปูฮะกับปูร้ายเลยว่ะ มันไตออกมานะพี่น้องนะ เอา ไปแล้ว พี่น้องเขาก็จะแท่นี้กำลังสีเหลืองๆเขาก็จะงานได้ น่ะ ทางไป เขางานเลย ทางไปนะพี่น้อง เขาก็จะกำลังเหลืองแล้ว เหลืองไปหวานแล้ว งาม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  เลยสวยอยู่ได้เขาก็จะ เห็นเที่ยงเขาเลยทุกคน พี่น้องมาวันนี้คือเหลืองว่ะ แม่ เฮ็ดเสีย เออแม่มาวันนี้คือเหลือง ให้หัวอีกแล้วว่านี่คือว่าเขียวๆไม่เหลืองพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
รถไร
ไม่เหลืองทำความสะอาด
ไว้ไม่เสียรถ
ใช้งานจอด มาวันนี้พัดเหลืองแหละทุกคน ก็ มาแล้วพี่น้องมาหอดหน้าแล้วปานหิวข้าวไว้ แกงปลากุ้ง ไม่เรื่องมาแต่เช้าเพิ่นทำความสะอาดสิพักกัน พายุสีขาวได้ไหมอะ
เอาโล
สิไปย้ายหัวขึ้นที่สูงว่ะ
พายุล่มแล้วพายุล่ม
บ่แม่นแห้งๆนะ
โอ้ย
พายุน่ะใบละล่ม พายุอีหลีอะลอพี่น้องมากอะ สิมาหากบกับกินข้าวซะก่อนได้พี่น้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องเหรอ ระวังได้เดี๋ยว สิมาอยู่เหรอ
เบิ่งดูแงะกบน่ะ
เอาทุกคนสาวใครนะ มีน้องแกงป่าทางนี้
ผมขี่ปะปะ
ไม่ร่มนะ พี่น้องตอนนี้มีเรื่องกับปลาเลาะใส่เบ็ดอยู่แล้วทุกคน เพิ่นว่าเบ็ดป่าเพิ่นกับอันนี้จะถืออยู่บ่ สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสดีมคือเก่าเนาะตอนนี้บรรยากาศประมาณหาโมงแลงพี่น้องมื้อนี้ออกมานอนหน้าได้อพี่น้อง พยาดอนเพิ่นนอนสองคืนแล้วเพิ่นนอนกับงัวเนาะ เพิ่นสิเอางัวออกมาแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่มีหญ้านะทุกคนก็เลยว่าเขาเฮาก็กำลังเหลืองพี่น้องตอนนี้นะนะ กำลังเหลืองคือว่าเมื่อวานนี้คือบ่เหลืองบ่ได้บัดมามื้อนี้คือว่าเหลืองแล้วเนาะทุกคนเขาเฮาดำเฮาตกกะเดือนหกอะ แต่ว่าเฮาใส่ข้าวกลางหั้นนะได้ยินข่าวว่าพายุสิมาอีกแล้วแหละ มื้อนี้สิใส่ตุ้มกบรอบกบครั้งแรกในชีวิตพี่น้องห้างก็สั่งมาแต่ไทยเนาะสั่งมาสิบอันให้นะบ่าวแล้วอันหนึงเหลือเก้าอันทุกคนเห็นแต่เขาจะใส่เขาจะใส่ เหยื่อมีหลายแบบเนาะบางคนก็ใส่เอากะปิ เอา ปลาเค็งแล้วก็เอาเหยื่อมิ้นๆน่ะบางคนก็หลายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าสะดีมสิใส่ปลาเค็งเป็นแน่แล้วก็กับเหยื่อเหยื่อปลาซิวปลาซิวปลาขาวมีเรื่องเอือบไว้ให้จนมิ้นๆน่ะพี่น้อง เอาก็สิมาลองใส่เบิ่งเด้อทุกคน โอ้บรรยากาศตะเวนก็ได้นกบินเลยบ่ มันบ่มันก็มันเรื่องกินเด้อทุกคน ไป พี่น้อง มาถ่ายรูปเด้อ สิมานบ่มานกับมาลุ้นกันได้อพี่น้องป้าเขาให้
ไป
เนี่ยนี่นะ
งามบ่พี่น้องเขา งามบ่งามบ่
อืม ต้องทำไม่ไหวยังไง ยังที่ว่านั่งนี่ อยู่ไหนเดี๋ยวให้คนอยู่ก็เลยแค่ อืม จะใช้จานให้หน้า บอกแล้วทางนี้มันสวยอะไร เอาเดี๋ยว เอาละเอาละนี่ มองนี่แหละ นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ มาเอาเองให้พี่น้องเถอะ โอ้เห็นคุณปู่แล้ว ว่าเป็นเจ้าเนี่ยว่าสิรักเขา นะ ว่าแต่ใส่ก็เห็นกับปู่แล้ว
เอา เอาออกเลย สิใส่กระโตบอลหูมันได้เหรอ
ไปบนห้องกับปู่พี่น้อง นะ ทุกคนโอ้เป็นอันนี้บ่สิรักเขาอันนี้ข่อยนะ <laughs> ปูหน้าเอาไป ทุกคน ครั้งแรกในชีวิตได้ไปหน่อยใส่เห็นแต่เขาจะใส่ ไอ้น้อง เป็นรักษาเขาจะฟ้อง ออกก่อน
แถวนู่นเรื่องแหละแถวหลุมยังเขียวอยู่พี่น้อง ผู้ดีแหละเจียวมันจังทัน เอาทุกของเดียวมันบ่ทัน อากาศก็ลมปิดปิดปิดพี่น้องตะเว้นแดง
กินขี่ไปนะ
โอ้โหโอ้โห
พี่น้อง นี่เนาะ อันดับแรกเขาก็สิเอา เนื้อเข้าไปกันเด้อ เนื้อที่เราใส่กับเอ้า เนื้อปลาเค็งเลยพี่น้องกับเนื้อมิน
อืม
เนื้อ <laughs> สรุปแล้วเจ้าสีขาวใช่ไหม เจ้าสีขาวอันนี้ ที่เจ้าสีขาวอันนี้คุณปลา คุณปลาค่ะคุณปลาค่ะ ไปไป เด็ก แล้วก็เนื้ออันนี้ได้ทุกคน แม่เลี้ยงเอือบไว้ให้ เหม็นเหม็น นะแล้วบอกกับแม่ โอ้นี่ นี่ทุกคน ทั้งกุ้งทั้ง ปลา แมงวัน แมงวันเรียนตามหลัง เนี่ยปลาเน่าเลยทุกคน แมงวันไล่น้ำไหม
อืม
เอาเขาเลยนะ เดี๋ยวปลาแข็งกับชีวิตแบบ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 ทุกคน ถ้าก็เอาทางนี้ลงเด้อทุกคนเด้อ นี่ ปลาเค็งก็จะดิ้นดิบดิบดิบแบบ นี่นะเลย
อัดอัดอันนี้อันหยาใส่
อืม แล้วก็เอาไม้ เอาไม้เสียบใส่กันเด้อ
เออมันคักแท้วะ
เอาหยาเอาหยาใส่กันทุกคน พักขันหยอพักขันเนี่ยลืมเก็บพักขันเนี่ยมาวะ เอาหยาก็แล้ว
ว่า
คือ จะหมานบ่น้องพี่น้อง ว่าอะไร เอาลงมา สิมันบ่น้องพี่น้อง นี่คือคน ดังแหลกแห่งมันเพิ่งสดี หมอนี่แหละ ทุกคน ที่สอง ปอนพญาเค็งเข้าไปก่อน เดี๋ยวนี้มันหนามเนี่ย มันเค็งมันก็จะเย็นแบบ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  เคยยังอ่ะ คนสำคัญป้า ข้างหน้า พี่น้อง พาขั้นหน้า
ก็ เว้นหัวเห็นหางแล้วพี่น้อง เขาปีนี้บ่มีหญ้า มีแต่เขาอ้อยต่อปีนี้
ว่าใช่มาอื่นสาวว่าไอ้ตุ้มเขาอยู่ซ้ายดอกเขาอยู่ซ้ายเหรอ คือเก่าเลยทุกคนนี่ใส่เหนียวปลาเค็งลงไป มิ้นจนแมงวันตาม มิ้นอะไรเหรอ นะ มิ้นจนแมงวันตามเนาะ อะไรจ้ะ
ครั้งที่สามแล้วบ่
มันเข้ากับที่ปอนค่ะไม่ใช่ ไอ้หน้าบ่คมไก่ ปอน หัวนี่นะ ยังมิน
มันหอมคักอะไรวะ
เห็นป่าให้หน้าสลีเองตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราชิม โอ้
เออไปขั้นนี้ละ บูไปเลยนะเหยียบไปเลย
เลย
เอา
โต๊ะข้างหน้าได้พี่น้อง
ขั้นน้อยๆ
โต๊ะข้างหน้าได้ปลาฟอง
เบิ่งดู น้ำพ่อจุบ่แถวกลาง
เอ้ยใช่ใช่
ใส่แถวกลางมันน่ะ
ใช่จะได้ครับค่ะ
หืม
หาเบิ่งกันว่ามันมี มันมีพออีกทีบ่ให้ใส่ แถวนี้แหละ
ให้แถวนี้แล้ว ให้น้ำมัน สิมีน้ำเนี่ยกลางนี่บ่มีแล้วแถวเธอ
น้ำพออุจุอุจินี่แหละทุกคน แหม่คดีสิใส่เนี่ย เรเด็ด เรเด็ด จะต้องดีนเอากบเด้อ อะไร สิดีนเขาเขาแล้ว
มาน มานมานมาน
ต้องใช้ร่างในชิ้นงาน เลย จับปักเคียงกะลิดหมุน กบมันสิอยากอยู่ว่าคือมามิ้นกระโดดแถวนั้น เด้โอ้ยนี่ว่าต้องอันนี้เลย ว่าต้องฮักอันนี้ยากเลย
งบไปนำนะ
ทุกคนเนี่ยเขาเจ้าเขาเจ้าอันนี้พื้นพอดีบริยากเลย
เจ้าเกี่ยวให้แล้ว
เอาพกไว้ ให้เพิ่น
หมุนหาเด้อพี่น้อง
เพิ่นอันนี้เขา ป้าพี่น้องเขาดื่มใส่วันเครื่องให้ มีเรื่องว่าได้นกกันนะ ได้นกค่ะ ได้นกค่ะวะ ได้นกเอานกเนาะ
เดี๋ยวเขาไปกินปลา
หอดปลารด
มีหอดปลาบูที่อ่าง
เยอะมาถึงค่ะแถวแม่
อยู่ปลา ใส่มันมิน
เชื่อมันค่ะคุณแม่ไปเป็น
กินปลามันลงลงได้เลย
มันก็มีปากสองทาง เนี่ยค่ะข้างในกับข้างขา
มันเหลือเขาอ่ะ เขาทั้งลมทั้งเทิงก็ได้
ล้างหนีมันเด้อ สิมันเลย
มันมันมัน ไว้เนาะ บ่เออ
พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวแล้วได้ทุกคนเนี่ย นะมันก็ จะล้มเลยเนี่ย โอ้ที่จริงต้องใส่อันนี้นะ
อืม เดี๋ยวแหละใช้นี่
ไม่หนีบอกนะ
เป็นตาอยู่บ่ คำบ่เป็นตาอยู่ห่างมันบ่
ไปทางนี้ค่ะ
วาง
ใส่ไปแล้วหก ใส่อีกใส่สอง
อืมใช่ว่าง เออว่าง เดี๋ยวให้หน้าลุงฮัดนะมึงดู มันแห้งแล้วบ่ แห้งบ่ แห้งข้าวบ่
เนี่ยค่ะเป็นตัวเพิ่น
เออเดี๋ยวแทน
มันก็สิขำเมืองเพิ่นบ่ ทำเลเขาดีสิมาเดี๋ยวพี่น้อง ประมาณบ่ทำเลเขาดี มันเขาทั้งใดกับเขาแล้วด้วยค่ะ มันหมักหมุนแบบนี้เนาะแม่นะ ตื่นเช้ามาแบบบ่เห็นจักอัน <laughs> พี่น้องตอนนี้สดิมกับใส่ได้เจ็ดหลัง สิให้พ่อใหญ่ดอน ใส่ซองก็จะไปใส่เลาะใส่ บรรยากาศก็จะเป็นตัวนี้แหละทุกคน พี่น้องบ่ปานเพิ่น อันนี้เพิ่นใส่เบ็ดไว้ เนี่ยเขียด
เจ้
เนี่ย แค่บางสองคำแคนเบ็ดไว้
เจ้ อืม เรียกการใส่เบ็ด
ทำไมสองเพิ่นทุกคน
ไปล้างมือไม่มินอื่น
น้ำหอมแม่ตัวซะดีพี่น้องอันนี้งัวเฮานะโอ้ยอิ่มนะเอามาหน่านะ ฟ้าวแดง
หญ้าเต็มหูดัง
อ้าวมี
หญ้าท่วมหูดังพี่น้องเอ้ย
หอยไว้ก่อนให้เพื่อนดอน แต่ให้เราที่ใส่ตาคุณเด้อ สองหลังครับ บ่ปันเพิ่นใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยขาเบิ่งในสองเพิ่นเด้อว่าสิมา พี่น้องยังสิไปหายาขาพยาธิมาให้เพิ่นกินอยู่
เด้
แม่เพิ่นป้านุ่ม <laughs> แม่เพิ่นออกนุ่มเด้อ
อีอีโศกไส้ซื้อเพิ่น
แม่แม่
<laughs> ว่าเพิ่นซนกัน
แม่คือสองตรง
อ่าซนกันบ่ซนกันบ่
ขาแดงก็ดับค้าส่วนเดียว
เออหยอกกันที่ซื้อเพิ่นล่ะ